สวัสดีค่ะ วันนี้เข้ามาอยู่ในผักนะคะ มะเขือลูกดูมันไม่เสมอเนาะ ถามเขาบอกว่ามีใหม่ มีใหม่ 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 พริกสด นี่เลยนะคะ ร้านเอเชียของเรา ร้านประจำ แต่รู้สึกว่าหน้าแม่ค้า จะเป็นแม่ค้าคนใหม่เนาะ อืม ของกิน ผักผัก หนึ่งหัว ผักชีลาว พี่น้องคะ ของแท้ของแท้ ที่ขาดไม่ได้ สะระแหน่งามงาม แต่แบบไม่มีรากนะคะ แบบไม่มีรากเนาะฮัลโหล ยามไฟ อือหือ ได้มาแล้ว อืม โอ้ mooi Hoeveel per kilo deze? Ja. Oh la la, dat super good. <laughs> นี่ยา <laughs> อันนี้สั่งให้เอามาให้ใหม่ๆเลยนะคะ เพราะเราจะรู้ประจำเนาะ แม่ค้าประจำ